นี่มาเบิ่งมวยทะเลคู่ก่อนเวลาก่อนนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ เอา
ไปเร็ว เอาเร็ว
คู่มวยก่อนเวลา ก่อนงานสงกรานต์
ต่อย ต่อยลูก ต่อย ต่อยลูก ต่อย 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 โอ้ย คนนี้สู้โดนเว้ย ต่อย ต่อยอีก ต่อยเลย ต่อยละด้วย ต่อยละด้วย ต่อย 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 ต่อยละด้วย ต่อยนี่แล้ว มวยยังเบิ่งกันซื่อ ต่อย แบบนั้น เฮ็ดแบบนั้นละได้ ถูกต้องแล้วลูก เอาเฮ็ด กัน เฮ็ดดีๆ แล้วกัน ดีๆ กัน ดีๆ เอาเร็ว เร็ว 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 ไปตกก่อน เอาเร็ว เร็ว
ยกสอง ยกสอง โอ้ย เอาเปรียบเด็กน้อยแล้วนั่น โอ้ย กองเชียร์กะท่าได้กุ้มจะฟาดอันขี้ดินใส่กันอยู่ โอ้ย กองเชียร์กะได้ เอา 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 <laughs> อ่ะ ยกสองแล้ว ให้ลงหนึ่ง เนี่ย ดันลง เอา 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 สุกลง เอา เอาสิ ลงบ่ ลงบ่ คือลงมา
มาไหม
งัดให้ลงเลย งัดให้ลงเลย เอา งัดลงมา งัดลงมา เอา งัดลงมานั่น เอา งัดให้ลงเลยนั่น เอา เร็ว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  เอาให้ลงเลย ไผสิลง เอา เอา ดึงแขนดึงขาเลย เอา ดึง ดึง โอ้ย เอาบ่ลงซ้ำมันนี่ เอา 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 ดึงให้ลง <laughs> เฮ้ย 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 เอา โยกให้ลงเบิ่ง เอา บ่ทันลงเลย บ่ทันตกน้ำเลยนะ บ่ทันตกน้ำเลยนั่น เอาให้ตกน้ำเร็ว บ่ทันตก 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 เอาให้ตกเลย ตกเลย เอา เอา บ่ทันตก บ่ทันตกกันขึ้นมาอีกแล้วนั่น เอาให้ตกเร็ว เอาเร็วเร็วเร็ว งัดออก งัดออก โอ้ย เอา ต่อย เอา เฮ้ย เฮ้ย อย่าต่อยหำ ต่อยหำ อย่าต่อยหำ ผิดกติกา อย่าต่อยหำ เฮ้ย บ่ให้ต่อยหำ บ่ให้ต่อยหำ อย่าต่อยใต้กระจับ บ่ทันลงน้ำ บ่ทันตกน้ำ บ่ทันตกน้ำอยู่นั่น บ่ทันตกน้ำ ตกน้ำจนได้
มันต้องจิ้มบอกเล็กใหญ่